ไม่ว่าจะอักษรแดง ไม่ว่าจะอักษรดำนะครับ ถ้าเป็นอักษรแดงนะครับ ก็จะเป็นใบละนะครับ ใบละสี่ห้าสิบบาทพูดผิด ใบละห้าสิบบาทนะครับสำหรับแบงค์นะครับสิบบาทโบราณแบบนี้อักษรสีแดงแบบนี้นะครับ ใบละห้าสิบบาทนะครับ เพื่อนๆอยากได้ทำอย่างไรใช่ไหมครับ อยากได้ก็สั่งเข้ามานะครับ พี่สุพจน์นะครับ สั่งเข้ามาแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งก็ร้อยเดียวนะครับ เพื่อนๆค่าจัดส่งก็ร้อยเดียวนะครับ อ่าเก็บเงินปลายทางร้อยเดียวแล้วทำไมของไม่ถึงใช่ไหมครับ เก็บเงินปลายทางร้อยเดียวทำไมของไม่ถึงใช่ไหมครับ เพราะไม่ได้รับสายนะครับ ถ้าไม่ได้รับสายของก็จะถูกตีกลับมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรับสายนะครับก็จะได้ของด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าสั่งมาไม่ได้ของเพราะไม่ได้รับสายไปรษณีย์ก็บอกอ๋อนั่นอย่าส่งเลยนะครับ ตีกลับดีกว่านะครับ ง่ายดีนะครับ ขนส่งทุกเจ้านะครับ ถ้าเกิดไม่รับสายเขาก็ตีกลับมาครับง่ายๆครับ เพราะฉะนั้นรับสายนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากได้ทำอย่างไรใช่ไหมครับ ทักทักอะไรนะ ทักแชทอ่าแชร์ก่อน แชร์ก่อน แชร์เข้าโปรไฟล์ก่อนนะครับ แชร์คลิปตีไว้ในกระดานไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนทักแชทครับผม อ่าตามนั้นเลยตอนนี้ส่งก่อนเลยนะครับโน่ฝนลงอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือแพ็คกันต้องปิดซองสนิทอย่างนี้เลยนะครับ ต้องปิดซองให้ดีๆแบบนี้เลย นี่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 อย่างนี้ อ่า แล้วก็กล่องนะครับ กล่อง โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่สุพจน์นะครับ อยู่นะครับลำพูนนะครับอ่าอยู่ลำพูนนะครับอ่าพร้อมเดินทางแล้วนะครับสำหรับแบงค์สิบบาทอักษรแดงนะครับ เพื่อนๆอยากได้แบงค์สิบบาทอักษรแดงอย่าลืมนะครับ รีบแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็รีบเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทกันเข้ามาครับ